ตามที่ผมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เกี่ยวกับ ดร.วิษณุเครืองามนะครับที่ ท่าน ช่วงหลังเนี้ยนะครับ หลังที่การแก้รัฐธรรมนูญ ของสภาผู้แทนผ่านไปเป็นบัตร2ใบนะครับ ท่านก็ออก มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องของพรรคเพื่อไทย มาหลายหลายหน จนเป็นที่น่าสังเกตว่า ท่าน ทำไมถึงเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยท่านต้องออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เป็นความคิดเห็นที่ รับรองความกระทำของ เพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับซึ่งท่านเป็น ท่านรองรัฐมนตรีของ รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นะครับรัฐบาลชุดนี้ ท่านมีหน้าที่ที่ตัดสินว่าการที่มีผู้ร้องไม่ว่าจะร้องกกต.ไม่ว่าจะร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าเรื่องนี้ถูกหรือผิดนะครับ ก็ท่านก็ออกความเห็น ออกไปในทิศทางว่าเพื่อไทยไม่ผิดมาโดยตลอดอย่างนะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ย ที่ท่านออกมาออกความเห็นเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับที่คุณเรืองไกรไปยื่นกกต.ขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับท่านก็มารับรองว่า รู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยไม่เข้าข่ายการทำความผิดนะครับ
อาจารย์ครับขอเรียนถามเรื่องกรณีคุณเรืองไกรร้องหมอเลี้ยบเนี่ยครับข้อกฎหมายมันไปได้ไหมฮะว่าครอบงำนะครับแล้วการที่เคยโดนตัดสินจำคุกแล้วมาเป็น
ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ถึงจะเรียกว่าครอบงำคุณเรืองไกรอาจจะมีหลักฐานก็ ต้องปล่อยให้ท่านว่าของท่านไป
แล้วกรณีที่เคยถูกตัดสินจำคุกแล้วมาเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮะมันได้ไหมครับ
เขาเป็นกรรมการบริหาร
เป็นผอ.พรรค
ผู้อำนวยการ
เข้าใจว่าจะไม่ใช่กรรมการบริหาร
อ๋อ
เหมือนประธานยุทธศาสตร์เหมือนอะไรพวกนี้เป็นตำแหน่งต่อเติมเสริมแต่งมันอยู่นอกกฎหมาย เขาเป็นอะไรผมไม่รู้ผมไม่ทราบ
ครับ อาจารย์ครับขอเรียนถามอีกเรื่องครับกรณีคุณพรรคก้าวไกลอะครับยื่นตามมาตรา170 82ไปทางช่องทางสภาเนี่ยฮะ กรณีคุณนิพนธ์เนี่ยมันช่องทางนี้ไปได้ไหมฮะ
มาตรา170นั้น เป็นเรื่องของรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
มาตรา82เป็นเรื่อง สมาชิกสภาพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
มาตรา170บอกให้เอามาตรา82มาใช้โดยอนุโลมเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็อ่านทั้งสองมาตราประกอบกัน
อนุโลม ครับ ครับ
แล้วก็จะพบว่ามาตรา82นั้นน่ะเขายอมให้สส1ใน10ยื่น หรือมิฉะนั้นกกต.
ครับ
ยื่น ก็สามารถทำได้ตามนั้น
แต่เลขาท่านชวนบอกว่า
ก็เป็นเรื่องที่ท่านตีความอย่างนั้นผมก็ไม่แน่ใจแนวทางของสภาในการตีความ
แต่ ตอนนั้นตอนพลเอกประยุทธ์ก็เคยใช้ช่องทางนี้ยื่นท่านก็ไม่ใช่สส
ก็เห็นท่านว่าอย่างนั้นผมก็ไม่ทราบให้สภาเป็นคนชี้แจงดีกว่าครับ เขาจะชี้แจงอยู่แล้ววันนี้
ครับ แต่ ส่วนผมเนี่ยในฐานะประธานกรรมการการกฎหมาย การยุติธรรมสิทธิมนุษยชนเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผมก็มองเรื่องนี้แตกต่างกับท่านวิษณุคือ หมอเลียบมีคุณสมบัติประการแรกนะฮะมีคุณสมบัติที่จะเป็นผอ.พรรคไหม ประการที่สอง หมอเลียบ สามารถเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่นะครับ ประเด็นสองประเด็นเนี้ยก็ได้วิเคราะห์แล้วว่า หมอท่านหัวหน้าพรรคหมอชลน่านนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ย ท่านบอกว่าได้แต่งตั้ง หมอเลียบเป็นผอ.พรรคนะครับผมก็เข้าไปดูเรื่องของ ระเบียบข้อบังคับของพรรคนะครับ ข้อที่70ในกรณีหัวหน้าพรรคเห็นสมควรให้มีตำแหน่งอื่นเพื่อดำเนิน การ พรรคระดับรองจากหัวหน้าพรรค ตำแหน่งดำเนินการพรรคที่กำหนดไว้ในข้อบังคับนี้เช่น ผู้อำนวยการพรรครองผอ.พรรค ประธานภาครองประธานภาคประธานเขต เหรัญญิกผู้ช่วยเหรัญญิก ผู้ช่วยนายทะเบียน นะครับ และตำแหน่งอื่นๆเนี่ยให้หัวหน้าพรรคมีอำนาจกำหนดตำแหน่งอื่น นะครับขึ้นนั้น และแต่งตั้งสมาชิก แปลว่าสมาชิกของพรรคเท่านั้นใช่ไหมที่จะได้ตำแหน่งอื่นๆในส่วนของพรรค นะ เขียนว่าและแต่งตั้งสมาชิกเข้าดำรงตำแหน่งดังกล่าวแล้วให้รายงานคณะกรรมการบริหารทราบ แปลว่า ตำแหน่งอื่นๆนะตำแหน่งในข้อ70เนี่ย ต้องเป็นสมาชิกพรรคเท่านั้นใช่ไหม ถ้าใช่ หมอเลียบมีคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกพรรคได้หรือไม่ หมอเลียบไม่สามารถที่จะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้เนื่องจาก ท่านมี คุณสมบัติต้องห้ามนะครับ ข้อ 9 เคยได้รับโทษจำคุกโดย ได้พ้นโทษมายังไม่ถึง10 ปีนับตั้งแต่วันสมัคร นะสมาชิกเว้นแต่ความผิดนั้นได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ ข้อ 12 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิด ต่อตำแหน่งหน้าที่ ราชการหรือตำแหน่ง หน้าที่ในการยุติธรรมหรือความผิดตามกฎหมายว่าด้วย กระทำผิดทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติด หมอเลียบติด คุณสมบัติต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรค และผอ.พรรคก็ต้องเป็นสมาชิกพรรคเท่านั้นใช่หรือไม่หากว่าเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยต้องเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยหมอเลียบเนี่ย ก็เข้าข่ายที่ คุณสมบัติต้องห้ามสองกรณี เป็นในเมื่อพรรคเพื่อไทยทราบหรือไม่ว่า หมอเลี้ยบ ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค และ หมอเลี้ยบมีคุณสมบัติต้องห้าม เป็นที่ สังคมรู้ดีว่าหมอเลี้ยบเคยต้องโทษ ยังไม่พ้นโทษ ใน แล้วก็ความผิดต่อหน้าที่ นะครับ แล้วท่านอาจารย์วิษณุออกมาสัมภาษณ์ เหมือนกับจะเข้าข้างคล้ายจะอุ้มพรรคเพื่อไทย นะครับประชาชนก็ส่งข้อมูลเรื่องนี้เข้ามาให้ผม ว่าขอให้ตรวจสอบการกระทำของอาจารย์วิษณุว่าท่านยังเป็น รองนายก ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ หรือ ท่านเป็นทนายของพรรคเพื่อไทย สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆมาเนี่ยก็ยังมีฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจง หรือยังไม่เข้าสู่ขบวนการ ยุติธรรมตามกฎหมาย อย่างเช่นกกต.รับเรื่องมีการตรวจสอบหรือยังก็ยังไม่มีการที่กกต.ก็ยังไม่ตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นที่จะตัดสินว่า เรื่องนี้จะผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่มีการถึงการยุบพรรคหรือไม่นะครับ ครับ
สสิระขอถามอีกประเด็นนะช่วง1 ถึง 2วันนี้มีน้ำทะเลหนุนนะบางคนถามถึงความรับผิดชอบของท่านผู้ว่ากทมในส่วนตัวที่เป็นสสกทมมองเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็ต้องหาทางแก้นะครับผู้ว่าราชการก็ต้องลงพื้นที่นะครับเห็นว่า ท่านผู้ว่าราชการเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเอากระสอบทรายไปกันแนวหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันมีบางบ้านที่ไม่ให้ความร่วมมือเป็นฟันหลอทำให้กำแพงที่ท่าน สร้างขึ้นมาพังนะครับแต่ส่วนนี้ ผมก็ไม่ได้การแก้ไขต้องเร่งด่วนให้กับชาวบ้านที่น้ำไม่ให้ท่วมนะครับแต่มันไม่ใช่เฉพาะกทม.ปทุมธานีอยุธยาก็มีเหตุการณ์เหมือนกันซึ่งเป็นภัยธรรมชาติ นะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยต้องให้ความร่วมมือนะครับและเรื่องของการลอกท่อเนี่ยประชาชนในพื้นที่ในกทม.ต้องได้รับการลอกท่อและประชาชนที่เป็นคนเสียภาษี ในการจ้างลอกท่อเนี่ยหรือป้องกันการน้ำท่วมเนี่ยต้องตรวจสอบการทำงานของผู้รับเหมาด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ลอกหรือไม่ต้องไปดูกันครับ